สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่กดติดตามให้เนาะ ในคลิปนี้นะคะ มายเลิฟเจเจ ก็จะมาพูดถึงนะคะ ข่าวสารดราม่าที่ว่าเชียร์ฝั่งไหนฝั่งไหนกันนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือเป็นดราม่าของคนดังกันนะคะ ก็คือคนที่อยู่ในโลกโซเชียล อยู่ในหน้าสื่อนี่แหละค่ะเนาะนะคะ ตามที่เราไปฟังข่าวมานะคะ ก็คืออันนี้ในส่วนตัว มายเลิฟเจเจ นะคะ ก็คือถ้าใครที่ทำผิดข้อกฎหมายไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ ก็ควรจะได้รับโทษตามกฎหมายข้อนั้นๆ โดยไม่ยกเว้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะดังรวยหรือว่าเป็นใครก็แล้วแต่นะคะ เมื่อคนคนนั้นทำผิดกฎหมายใดๆนะคะ ก็ต้องเอากฎหมายนี่แหละค่ะนะคะ ใช้กฎหมายให้มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องได้รับโทษทางกฎหมายนะคะ คือกฎหมายคุ้มครองทุกๆคนนะคะ แล้วก็ใครที่ละเมิดกฎหมายก็ต้องยอมรับในสิ่งนั้นนะคะเนาะ อันนี้คือส่วนตัว มายเลิฟเจเจ จะเป็นคนที่ให้ข้อกฎหมายนะคะ คือเราเชื่อข้อกฎหมายว่าถ้าเราทำผิดเราก็ต้องรับโทษในสิ่งที่เราทำนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำผิดแล้วต้องเลี่ยงกฎหมายที่จะไม่รับผิดในข้อนั้นนะคะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดส่วนตัวนะคะ ก็คือจะมาเล่าในวันนี้นั่นแหละค่ะ ก็คือจากเราที่เห็นนะคะ ว่าตอนนี้ต่างคนต่างขุดอดีตของแต่ละกันและกันขึ้นมาแฉนะคะ ขึ้นมาประจานออกสื่อนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือคนนี้ก็แฉฝั่งนี้ อีกฝั่งก็เอาของตัวเองมาแฉฝั่งโน้นนะคะ คือต่างคนต่างแฉ อันนี้มันเป็นการดีให้กับสังคมไทยเราได้มองเห็นนะคะว่าใครเป็นยังไงคนในสังคมจะได้เห็นจะได้ตาสว่างนะคะว่าสิ่งที่เขาปิดบังมาในอดีตถูกเปิดเผยในวันที่เขาไม่ถูกกันนะคะ ในวันที่เขาอยากจะร้องเรียนหรือว่าอยากจะอะไรก็แล้วแต่ในส่วนตัวของเขาเราไม่รู้นะคะ ก็คือเรารู้แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มแฉกันและกันเกิดขึ้นให้เราเห็นนะ ให้คนในสังคมเรามองเห็นว่าใครเป็นยังไง แต่ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่าทุกคนติดตามนะคะ ซึ่งเป็นแฟนคลับของแต่ละคนนะคะ แต่เราต้องเปิดตาแล้วก็เปิดใจนะคะ เปิดความคิดมองดูความเป็นจริงด้วยว่าสิ่งที่แต่ละคนทำน่ะมันไปเกี่ยวพันกับข้อกฎหมายข้อไหนกันบ้างนะคะเนาะ อันนี้ก็ให้เขาสู้กันตามกระบวนการกฎหมายต่างคนต่างมีแผลของตัวเองอยู่แล้วนะคะเนาะ ก็คือต่างคนต่างมีประวัติของตัวเองนะคะ ทั้งด้านดีและด้านไม่ดีอยู่ในตัวของแต่ละคน ซึ่งกำลังแชร์กันออกมาให้ สังคมเราได้เห็นนะคะ ก็คือ ถ้าใครผิดก็ว่าไปตามผิด ถ้ามันมีประโยชน์กับสังคมไทยเราเนี่ยนะคะ มันก็จะได้ให้สังคมเราได้รู้นั่นแหละค่ะนะคะ คือส่วนตัวเราไม่ได้ไปยุ่งในส่วนนั้นอยู่แล้วเนาะว่าเขาจะต่อสู้กันยังไง แต่ มายเลิฟเจเจ จะมาพูดถึงนะคะว่า อดีตของแต่ละคนเนาะนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ จะพูดตามข่าวที่ มายเลิฟเจเจ ติดตามมานมนานแล้วนะคะเนาะ ก็คืออันนี้ มายเลิฟเจเจ จะพูดของคนที่ อยู่หน้าสื่อหรือว่าคนที่ พูดถึงเกี่ยวกับ ที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ ที่ดินแปลงหนึ่งที่กำลังมีปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือ ที่เขาออกมาร้องเรียนอะไรกันนี่แหละค่ะเนาะก็มันจะเกี่ยวโยงไปถึงที่ดินผืนหนึ่งแปลงงามอยู่ใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะนะคะ เมื่อ10กว่าปีก่อน 17-18 ปีก่อนนะคะ เราได้ติดตามข่าวนี้นะคะ ก็คือ จากการที่ นะคะ เขาได้ซื้อที่ดินแปลงนั้นมาด้วยจำนวนมากมายนะคะ มหาศาลเลยแหละเนาะนะคะ แล้วตอนนั้นที่ดินแปลงนั้นก็ยังเป็นที่เช่าให้คนได้เช่าทำมาหากินเกี่ยวกับบาเบียอะไรพวกนี้นี่แหละค่ะนะ ตอนนั้นที่ มายเลิฟเจเจ ติดตามข่าวอยู่นะคะ พอเขาซื้อที่ตรงนั้นได้เขาก็มีการไปเอาคนไปรื้อถอนนะคะรื้อถอนสิ่งก่อสร้างตรงนั้นออกให้หมดเพื่อที่จะสร้างโรงแรมอะไรสักอย่างนี้แหละค่ะนะคะ ตอนนั้นมันนานมาแล้วเนาะนะคะ ถ้าใครเคยติดตามข่าวนี้จะรู้นะคะ ทีนี้พอมันรื้อถอนไปแล้วแบบ คนที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาเดือดร้อนนะคะ เขาก็ฟ้องร้องกันนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็เลยได้ จ่ายค่าสินไหมไปให้กับคนที่เขา โดนรื้อตรงนั้นนะคะ ก็คือต่างคนต่างพอใจแล้ว แต่ว่าคดีความมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะคะ แล้วทีนี้คดีความมันก็เข้าสู่ชั้นศาลเนาะนะคะ แล้วก็มีการตัดสินมาว่า ให้เขาจำคุก5 ปีนะคะ ตอนนั้นนะ แล้วทีนี้เขาก็ได้ พอไปอีกศาลหนึ่งเนี่ยเขาไป ต่อสู้กันว่าจะเอาที่ดินตรงนั้นน่ะให้เป็นสวนสาธารณะโดยไม่ใช้ประโยชน์ส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะ คือจะสร้างเป็นสวนสาธารณะใจกลางกรุงนะให้มีอากาศที่ดีให้คนในสังคมได้ใช้สอยตรงนี้นะคะ ก็คือแล้วเขาก็ทำจริงนะคะ แล้วเขาก็วันเปิดสวนเขาก็พูดออกสื่อนั่นแหละค่ะว่าเขาสละตรงนี้ให้เป็นที่ สาธารณะให้คนเข้าไปใช้สอยในพื้นที่ตรงนั้นได้มีเวลาเปิดเวลาปิดก็บอกไว้เรียบร้อยใช่ไหมคะ ซึ่งศาลเห็นว่า เขาได้เอาที่ตรงนั้นเป็นสวนสาธารณะแล้วก็คือยอมรับผิดไปแล้ว ก็เลยลดโทษจาก5 ปีเหลือ2 ปีนะคะ ตอนนั้นเราติดตามมาแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ ในคำพิพากษาศาลสูงสุด ตั้งแต่อดีตนะคะ ก็เคยมีคำพิพากษาเกี่ยวกับการที่ใครจะบริจาคที่ดินนี้แหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะสละด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เมื่อคุณเอ่ยปากอิสระบอกสละพื้นดินของคุณน่ะที่ดินของคุณน่ะสละไปแล้ว ต่อให้เซ็นสัญญาหรือโอนกรรมสิทธิ์หรือไม่นะคะ จะโอนหรือไม่โอน แต่เมื่อเราพูดออกไปแล้ว ทุกคนรับรู้แล้วว่าตรงนี้คือสวนสาธารณะ หรือว่าสละที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมไปแล้ว ในคำพิพากษาศาลสูงสุดก็เคยพิพากษาไว้ว่า ต่อให้ยังไง จะโอนหรือไม่โอนที่ตรงนั้นก็ถือว่าเป็น ที่สาธารณะเป็นของชาติของแผ่นดินไปแล้วนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นไม่ได้ หรือจะเอากลับมาเป็นของตัวเองอีกก็ไม่ได้นะคะ คือ ถ้าทุกคนลองไปค้นหาดูเนาะนะคะ ว่ามันมีคำพิพากษาศาลสูงสุดออกมาในทำนองนี้นะ แต่ปัจจุบันนี้ถ้าเขาจะต่อสู้ว่าเขายังเสียภาษีอยู่ เป็นที่ดินของเขาเป็นชื่อของเขาก็ให้เขาไปต่อสู้ตามขบวนการ เราจะไม่ไป พูดถึงว่าจะชนะหรือไม่ชนะ ให้เราติดตามกันต่อไปนะคะ ในเรื่องนี้เนาะ เมื่อ ถึงศาลสูงสุดเราจะรู้เองว่าเขาจะได้หรือ จะตกเป็นของแผ่นดินนะคะ อันนี้เราจะติดตามดูนะคะ ส่วนอีกคนก็คือ มันมีประวัติของเขาอยู่แล้วที่เขาขุดคุยเรื่องก็คือ ไอประวัติดัง ๆนะคะ ที่เจอหนักก็ช่วงที่เข้ามาอยู่กับลุงพลที่เขา ก่อนที่เขาจะเข้ามาอยู่กับลุงพลนะเขาเคยช่วยคดีของดาราดังคนหนึ่งนะคะ จากคดีนั้นจนทำให้ดาราดังคนนั้นหลุดในศาล ชั้นต้นนะคะ แล้วศาลอุทธรณ์ถึงมาตัดพิพากษาว่าให้จำคุกใช่ไหมคะ แต่ตอนศาลชั้นต้นน่ะ ออกมาแถลงข่าวกันว่าไม่มีความผิด แล้วทีนี้ดาราดังคนนั้นก็เลยออกนอกประเทศไป พอมา ศาลอุทธรณ์ กับคำว่าจำคุก มันก็เลยมีการร้องเรียนจากคู่กรณีเก่าเขานั่นแหละค่ะ เอาไปร้องเรียนว่า มันไม่ใช่นะ เพราะว่าแทนที่คนคนนี้จะติดคุก เพราะมีหลักฐานชัดเจน แต่ทำไมหลุด เขาก็เลยไปยื่นร้องเรียนต่อ ก็เลยมีคดีความกันขึ้นมานั่นแหละค่ะ ตอนนั้นที่เขาเข้ามาอยู่กับลุงพล มันก็เลยคาราคาซังกับคดีนี้อยู่ตอนนั้นนะก็เลย ได้ไปบวชช่วงนั้นแหละค่ะนะคะ เพราะว่าตอนนั้นไอ เรื่องของดารา ดังคนนี้แหละมารุมเร้าในชีวิตเขาอยู่ช่วงนั้นนะคะเนาะนั่นแหละค่ะ มันก็เลยมีการขุดคุยกันขึ้นมาว่าจะทำยังไงจะล้มกันได้อะไรประมาณนี้ก็คือต่างคนต่างแฉซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นผลดีของคนไทยเราจะได้มองเห็นว่าใครเป็นยังไงนะคะ ก็ให้ทุกคนเปิดใจนะคะ เปิดใจรับดูว่าใครที่ทำผิดนะคะทำผิดอะไรก็ต้องยอมรับในข้อกฎหมายนั้นๆ ในเมื่อทุกคนรู้กฎหมายว่ารู้ดีอยู่แล้วว่าสิ่งที่ตัวเองทำน่ะมันถูกต้องหรือว่ามันผิดมันบิดเบือนไปไหม ถ้าตัวเองรู้อยู่แก่ใจวันหนึ่งมันต้องถูกขุดคุ้ยขึ้นมา เพราะตอนนี้มันโลก 5G จะเข้า 6G กันอยู่แล้วเนี่ย สังคมเรามันเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนนะคะ ต่อให้ปิดบังยังไงโลกโซเชียลตอนนี้มันปิดอะไรไม่ได้ค่ะ โลกปัจจุบันหรืออนาคตข้างหน้าจะมีแต่ความจริงมาพูดกันแล้วค่ะ ใครที่โกหกอะไรไว้นะคะ มันจะมีความจริงของมันนั่นแหละ ออกมาเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ว่า ยุคนี้เป็นยุคของความจริง การบิดเบือนหรือใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นหรือโกหกนะคะ มันจะไม่มีให้เห็น ถ้าคุณโกหกหรือบิดเบือนอะไรบางอย่างขึ้นไป มันจะมีคนเอาความจริงออกมาเปิดเผยให้ว่าสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำน่ะ มันจริงหรือมันผิดนะคะ หรือมันบิดเบือนไป นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าความลับมันไม่มีในโลกนะคะ มันใช้ได้ในยุคปัจจุบันนี้แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ให้คิดดีทำดีค่ะ สิ่งใดที่มันจะผิดกฎหมาย เราอย่าไปทำค่ะ เพราะเราทำไปน่ะ ยังไงมันความจริงก็จะมาพูดมาเปิดเผยให้เรารู้เลยว่าเราเป็นคนทำผิดกฎหมายนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งว่า เมื่อเรารู้ว่ากฎหมายข้อไหนที่มันผิดหรือเราจะไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมาย อย่าไปทำค่ะนะคะ เพราะว่าเราทำไปแล้วมันหันกลับมาแก้ไขอดีตไม่ได้เลยว่าเราไม่เคยทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพราะเราทำไปแล้ว สิ่งต่างๆที่เราทำผิดกฎหมายไปแล้ว มันจะยืนยันของมันแหละว่าเราทำไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ค่ะ นาทีที่ผ่านมาเนี่ย ผิดพลาดอะไรไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถกลับไปย้อนกลับไปแก้ไขมันได้เลยว่าเราทำผิดพลาดไปนะคะ แต่อนาคตข้างหน้าเรารู้ว่าเราจะเดินทางไหน ในเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนั้นมันผิด เราอย่าไปทำค่ะ เพราะเราสามารถแก้ไขได้ เรารู้ว่ามันจะผิดเราไม่ทำนั่นก็คือว่าเราแก้ไขแล้วว่าสิ่งที่ผิดเราจะไม่ทำนะคะ อดีตเราแก้ไขอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะมันเป็นอดีตมาแล้วนะคะ เนาะปัจจุบันและอนาคตคือสิ่งที่เราต้องเลือกว่าเราจะเป็นคนดี หรือจะเป็นคนเลวนะคะ อยู่ที่ตัวเราจะเลือกทางเดินของเราค่ะ ไม่มีใครบังคับให้เราเลือกทางเดินที่ดีหรือไม่ดีได้ ตัวเราเท่านั้นที่จะเลือกนะคะ ในคลิปนี้พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงพลป้าแตนหรือทุกๆคนนะคะ เปิดใจรับนะคะว่าความจริงใครทำผิดกฎหมายต้องได้รับโทษตามกฎหมายที่ตัวเองทำนะคะ สังคมเราจะได้น่าอยู่นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ฝาก FC ลุงป้านะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของลุงป้านะคะ บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตน มาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์นะคะ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นตามกำลังของเรานะคะ แต่อย่าให้เกินกำลังของเรานะคะ มันจะทำให้เราเป็นทุกข์หากเราไม่มีช่วยกันดูคลิปของลุงพลป้าแตน และก็ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนี่แหละค่ะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ โดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือหนึ่งแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงกันและกันแล้วนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ